สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเอ้ยเสียงมือมือ <laughs> เสียงมือมือ อัน อาพาสวนมาเบิ้งต้นบักพริกพี่น้องค่ะพากันมาเบิ้งบักพริก
นี่ อันนี้ล็อกป้า
มาเบิ้งผัก
ล็อก
ขายมาเป็น
ว้าย
ป้ามีสามล็อก
อันมันฝรั่ง
เออ
ปลูกอย่างนี้แล้วมันไม
เดี๋ยว่เข้าใส่ดินแล้วมันเขาแบบว่าเขาไม่ได้เช่าข้างนอกไง
อุ้ย อันนี้พริกขี้หนูค่ะ
เนาะ
แล้วพอนั้นพวกก็คว่ำมาก็ลูกก็อยู่ในดินเขาก็ใส่ปูนดินเพิ่มเออ
เนาะ แล้วมันไม่ขึ้นราไม่อะไรเหรอปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะมันข้างล่างมีรูระบายไงเออ
เนาะ
นี่
อุ้ยค่ะว่าก็จะ
อีกส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ้งพี่น้องค่ะ
เออดูเลยดูเลย
มาค่ะมา
นี่มาอีกตรงนี้
อ๋อ
<laughs> มึงเนี่ยผักกำลังงาม
ขา แม่ไม่มีกระดาษกระดาษฟอยล์ฉีกของป้าใครก็ได้กำลังงาม
นี่กับแม่ไม่ได้นะลูก
เออฉีกกระดาษฟอยล์นี่ก็ได้ได้ มาดูตรงนี้อันนี้นี่อีก
อันนี้เรียกพริกขี้นกไม่ใช่ขี้หนู
เนี่ยพี่ขี้หนูสวนอะไรพี่
ใช่ใช่
ขี้นกอ่ะเออใช่นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าพริกขี้นกเราตำน้ำพริกกะปิแล้วเอาโรยหน้า
ใช่
จะอร่อย จะแซ่บ
เนี่ยปล่อยวิ่งเลยไปไหนไม่ได้
เออ
เป็นล็อก
พวกเนี้ย
ของเขา
ฉัน
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเดี๋ยวนะหนูเพิ่งเห็นเนี่ย
เกลียดเธอ ตัวลันเตา
ที่ไม่ใช่
อ๋ออะไรวะ
อัน
อาร์ติโชก
ที่
คาโทเอออะไร
เขากินได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกินดอกอร่อย
หนูเห็นใครเนาะกินหนูไปดูคลิป
แต่มันยากเย็นกว่าจะปอกกว่าจะเปิดกินไป
ใช่ไหม <laughs> เจ้าของบ่เคยมีกระถามแล้วพี่น้องเอ้ย
เออกะทิโชกอะไรนั่นแหละ
อันนี้ที่ดอกไม้ใช่ไหมคะปะแอตเตอร์ปลอมสตอใช่แม่นบ่เออนี่อันนี้ที่เขาเจ้าปลูกเป็นที่เขาไปเก็บกินเนาะพี่น้องค่ะที่เขาไปเก็บกินเบิ่งเนี่ยแอตเตอร์ปลอมสตอ ฮะ เนี่ย อันนี้คือเขาเจ้าปลูกอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะอันนี้มันจะเป็นดอกสีเหลืองดอกสีขาวสีขาว จะเป็นดอกสีขาว
ออกไม่ออก
ข้างในดอกไม้พี่น้องค่ะ
แต่พอแก่แล้วมันจะออกอย่างนี้เลยและอร่อยเก็บอร่อย
มีสุแนว สวนบักใหญ่
เออได้ได้ เพราะว่าเหลือต้นนี่พ่อหกต้น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้
พ่อแก่หนาวแจ๊บนะ ยาก ได้แล้วก็เหลือต้นเดียวเลยหกตายหมด
อะไรนะป้าเขาเรียกลูกอะไรนะลูกท้อถ้าบ้านเราก็ลูกท้อเหรอ
ลูกท้อแหละลูกท้อแต่
อันนี้คือ
ท้อมันจะเหนียวหยาบแต่นี่มันจะชุ่มหวาน
เนาะ อ้าวหนูก็ไม่เคยกิน
อันนี้คือพริกขี้หนูหมดเลยเหรอคะ
นี่พริกขี้หนูตรงนี้
มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย
แล้วก็มันมีพริกจินดาอยู่
แล้วเมื่อไหร่มันสุกป้าเมื่อไหร่จะได้ชิม <laughs>
ถ้าจะมาชิมนะ
มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ
ป้าว่าอีกประมาณ2 อาทิตย์น่ะ
2 อาทิตย์เองเหรอ
คือ2 อาทิตย์หรือประมาณ3 อาทิตย์เนี่ยได้กินแล้ว
อุ้ยดก ดกจังเลย
แล้วเด็ดกับต้นนะหวานเป็นน้ำแบบเหมือนเรากินน้ำเลยหวาน
ใช่ไหม ทำไมไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
นี่มีที่เดนมาร์กเยอะจะตาย
เอ้าเหรอ
มีทั้งลูกแบนลูกกลม
หนูไม่เคยกินจริงๆอ่ะ
นั่นล็อกคนอื่นเขา
หนูไปอยู่หลุมไหนนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูล็อกป้านู่น พริกขี้หนูแบบที่เห็นแดงๆนั่นแหละแล้วก็มันมีพริก เพราะขี้ม้าที่นี่ปุ๋ยอะไรที่มันเป็นพิษห้ามเข้า
เขาใส่เขาเจ้าใส่อันน่ะปุ๋ยคอก
ได้
เขาเจ้าใช้ปุ๋ยคอก
ใช่ปุ๋ยคอกเอาปุ๋ยคอกกับพวกเรา
ห่อห่อเปล่าห่อเปล่า
ไม่ใส่สารเคมี
อันนี้หนูได้เอา
ไม่มีเขาห้ามเข้า
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้จ้ะได้
อ้าวอ้าวขนเอาอีเมีย
ได้เพราะว่าจับดอกแล้วนั่นน่ะ
ใช่
แต่ละอย่างออกดอกแล้ว
ชอบ
อันนี้มะเขือ
นี่แต่เจ้าพระยา
มะเขือเปราะ
เออต้นเดียวนี่เหรอ
มะเขือ เจ้าพญานู่นไปดูจินดาอีกทีนึง
มาพี่
ไปไปไป
ปล่อยมันเลยเดี๋ยวเขาเบิ่งเอง
นี่มีหนูตัวแรกที่เข้ามานะ
ปุ้ยพี่น้องมึง
เขาไม่ได้เอาเข้ามากันนะ แต่เข้ามา